สวัสดีครับผมมื้อนี้ผมสิพามาอัปเดตกระต่ายดำภูพานเนาะครับ เป็นกระต่ายผู้สองตัวเนาะครับ บักตำอิดกับบักตำกอเนาะครับ อายุห้าเดือนเต็มเนาะครับ เกิดวันที่สิบเอ็ดมกราคมสองห้าหกห้าครับ ตัวนี้วันที่สิบเอ็ดมิถุนายนเนาะครับสองห้าหกห้าครับ อายุครบห้าเดือนเต็มพอดี อันนี้บักตำอิดเนาะครับ กินดีครับ อ้วนน้ำหนักดี ลำโตสียาวครับ โครงสร้างใหญ่ครับ เนื้ออัตราการแลกเนื้อดีผมว่า ใบหูสีใหญ่ครับ กินอาหารดี กินหญ้าดีครับ ขนสีเป็นออกสีเทาๆเนาะครับ เทาผสมด่างแหน่จักหน่อย กินอิ่มแล้วก็นอน อ่า มาเบิ่งตัวที่สองครับ นี่บักตำกอครับ กอลำตัวยาวคือกัน คุ้นดีครับ อายุห้าเดือนเต็มเดือนเต็มเนาะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆครับ ตั้งแต่เอามา ตัวนี้ห้าเดือนเต็มอีกประมาณเดือนสองเดือนนี่แหละครับสิได้ลองหัดผสมเบิ่งว่าสิผสมได้บ่เนาะครับ น้ำหนักก็บ่ทันได้ชั่งอยู่จักกิโลบุนี่รอหกเดือนพู้นแหล้วจั่งสิชั่งเทื่อเดียว อีกเดือนหนึ่ง ประมาณเจ็ดเดือนว่าสิให้ลองผสมเบิ่ง หกเดือนก็คือสิยังบ่ทันได้พร้อมปานใดเนาะครับ อดใจรออีกสองเดือนสิลองผสมเบิ่งว่าลูกเพิ่นออกมาสิเป็นจั่งใด กินเหยื่อเก่งทั้งสองตัวครับ สองตัว กินง่าย กินแล้วก็นอน ลำตัวยาวครับ สิให้เบิ่งท้อง นี่ครับ ลำตัวยาว ใบหูสีใหญ่นะครับ ใบหูใหญ่ หูตั้ง สองตัวนี้เป็นกระต่ายคู่แรกของฟาร์มเนาะครับ แม่สิเป็นภูพานเลือดร้อย จากศูนย์ศึกษาพัฒนาภูพานเนาะครับ เพราะว่าเพิ่นสิเป็นกระต่ายของฟาร์มลุงบุญนำเนาะครับ ลุงบุญนำฟาร์ม ผมได้มาจากพี่พี่ฟาร์มมหาสารคามเนาะครับ ที่เคยบอก แล้วก็มื้อนี้มาอัปเดตให้เบิ่งครับ ใหญ่เติบแล้วครับ รออายุหกเดือนผมสิชั่งน้ำหนักให้เบิ่งว่าสิได้จักโล สิได้พอสามโลบ่ แล้วก็ถ้าเจ็ดเดือนจั่งสิลองผสมเบิ่ง แต่เพิ่นว่าอายุประมาณเจ็ดแปดเดือนมันสิผสมค่อนข้างสิดี ประมาณแปดเดือน แต่ว่าเจ็ดเดือนผมก็สิลองหัดเบิ่งว่าสิผสมได้บ่สิผสมเป็นบ่ บ่เคยป่วยจักเทื่อกระต่ายสองตัวนี้ ตั้งแต่เอามาบ่ทันเคยเป็นหวัดบ่ทันเคยป่วยอยู่แหม แต่ว่ากระต่ายตัวอื่นที่ว่าเป็นพวกนิวซีแลนด์ครับสิเป็นหวัดดู๋ให้กินยาแคปซูลเนาะครับ แคปซูลฟ้าทะลายโจรเอามาผสมอาหารให้กิน แต่ว่าสองตัวนี้บ่เคยบ่ทันเคยป่วยอยู่ มีแต่กินเหยื่อกินอาหารดีครับ ขี้เพิ่นก็สิขี้เป็นเป็นบ่อนเนาะครับนี่เพิ่นสิขี้กับเหี่ยวอยู่บริเวณนี้ครับบริเวณนี้มันสิบ่ขี้บ่เหี่ยวนะครับ เป็นบริเวณให้น้ำให้อาหารครับ กระต่ายเพิ่นสิขี้เป็นเป็นที่เนาะครับ เพิ่นสิขี้เป็นที่เป็นทางเราก็กวาดลงช่อง พื้นด้านล่างผมก็สิเป็นดินเนาะครับ เป็นดินเลย นี่ครับ เวลาขี้เหี่ยวตกลงไปดินมันก็สิซับ ด้านล่างผมก็สิเล่าไอ้ราดน้ำหมักครับ จุลินทรีย์ แล้วก็น้ำส้มควันไม้ มันก็สิซับกลิ่นครับ กลิ่นนี่สิบ่มีเลยครับ กลิ่นขี้กลิ่นเหี่ยวเราก็กวาดประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์กวาดเทื่อหนึ่งครับ กวาดไปเฮ็ดปุ๋ยหมักขี้มัน ตำอิดกับบักตำกอ ถ้าบักตำตำกอนี่สิขี้อยู่ช่องนี้ ตัวนี้สีสิเข้มกว่าน้อยหนึ่งครับ พามาเบิ่งเนาะครับ รอผสมครับ รอชุดลูกๆครับ ว่าสิเป็นแนวใด แต่ว่าสีป่าพื้นเมืองสีป่าของผมผสมไว้แล้วแม่หนึ่งออกสิบโตครับ แม่หนึ่งออกตัวหนึ่งครับ ผสมไว้ ออกอยู่สองตัว เริ่ม อ่า ลูกๆพื้นเมืองสีป่าก็เริ่มทยอยคลอด ผมกะว่าผมสิผสมใส่พ่อนิวครับ พ่อนิวผมสิมีอยู่สองตัว ผมว่าสิผสมไว้อยู่จักเก้าตัวสิบตัว พอได้เฮ็ด เพื่อได้เฮ็ดสายเนาะครับ ผมก็สิเอาชุดลูกๆมาเป็นแม่พันธุ์ต่อครับ เพราะว่าพ่อแม่เพิ่นเป็นตัวนำเข้าจากมาเลเนาะครับ โครงสร้างใหญ่ ผมว่าผมสิเอาชุดลูกๆเพิ่นมาผสมเป็นสายเนื้อครับ ลองลองมาพัฒนาเบิ่ง ลองมาบีดเบิ่งครับ แต่มื้อนี้ก็พามาเบิ่งเนาะครับ กระต่ายดำภูพานเลือดร้อย จากพี่ๆฟาร์มมหาสารคามเนาะครับ เป็นกระต่ายชุดแรกของฟาร์มผม ชื่อบักตะมิดกับบักตำกอเนาะครับ ตอนนี้อายุห้าเดือนเต็ม ก็มาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะครับว่า เป็นจั่งใดเนาะครับ กินอิ่มหลายนอน เหยียดขา ลำโตนี่สิยาวพอๆกันครับน้ำหนักผมว่าน่าสิบ่หนีกันเกินสองขีดเพราะว่ามัน มันเสมอกันดีไหมครับ สองตัวนี้ ที่แรกก็เลี้ยงคู่กันเลยช่องเดียวกันเลยเพราะมันเป็นพ่อแม่เดียวกันเนาะ แล้วก็ พอหลังจากสี่เดือนผมก็เลยแยกออกย้านมันกัดกัน เพราะมันเป็นสัตว์ที่หวงถิ่นเนาะครับผมก็เลยลองแยกเบิ่ง ก็กินเหยื่อดีแต่ว่าแยกไกลๆกันเนาะครับ แยกให้เพิ่นอยู่ไกลๆกันแต่คนละช่อง คอกผมก็สิตีนี่ครับช่อง ช่องสิห่างเติบครับให้ขี้ลงได้ง่ายๆครับเพราะมันเป็นแป้นแป้นไม้เนาะครับคันแป้นไม้คันเราใส่ถี่หลายมันบ่คือลวด มันบ่คือตาข่ายตาข่ายมันลงได้ทุกช่องแต่ว่าตัวแป้นนี่มัน เราต้องตีห่างแหน่ครับเป็นไม้เศษเนาะครับ เราก็ เป็นวัสดุ ประหยัดต้นทุนเนาะครับเป็นไม้เศษที่เหลือจากเฮ็ดเรือนครับ ก็มาให้พี่ให้น้องเบิ่งประมาณนี้เนาะครับก็บ่มีหยังหลายครับผมมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับผมมื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังประมาณนี้แหละครับผมสวัสดีครับผม